ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่นานะครับที่ต้องการที่จะขาย ด้านหน้าธารานี้เองนะครับเป็นที่นา เสมอเรียบนะฮะตรงนี้แปลงนี้มีไฟฟ้าน้ำประปามี ติดถนนคอนกรีตนะครับลักษณะโค้ง slope นิดเดียวนะตรงนี้ โค้งด้านในนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้แปลงนี้ ปัจจุบันนี้นะครับ ปล่อยให้ พี่ที่สนใจนะครับเจ้าของที่เขาปล่อยให้ คนที่สนใจทำนาฟรีๆเลยนะครับตรงนี้ไม่ได้เก็บค่าเช่านะครับ ทำนาเขียวขจีทีเดียวนะครับข้าวตรงนี้ หน้ากว้างจากตรงนี้ที่ธาราเดินไปเนี่ยนะครับ กว้างประมาณ80เมตร 80 เมตรนะฮะตรงนี้แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นที่ที่เขาถมไว้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เลยไปจะติดกับแม่น้ำนครนายกนะฮะแม่น้ำนครนายกเพราะว่าที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ใกล้กับแม่น้ำนครนายก ที่นาตรงนี้เนื้อที่15 ไร่ 2 งาน 6 ตารางวา ที่ เขาทักทายนะครับโอ้ดีนะฮะ นี่ พี่น้องที่นี่นะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมายิ้มให้กันยิ้มให้กันสยามเมืองยิ้มนะฮะ ทักทายกันยิ้มไว้นะฮะ ไปไหนมาไหนก็ไถ่ถามซึ่งกันและกันนะครับ ให้สมชื่อกับคำว่าสยามเมืองยิ้มนะฮะ นะครับหน้ากว้าง8ประมาณฮะโดยประมาณ80 เมตรและก็ที่นาเสมอเรียบนะฮะมีแนวเขตชัดเจน แนวเขตชัดเจนเป็นแนวคันนาไปเลยนะฮะ มีไฟฟ้า เรียบร้อย สังเกตเห็นน่าจะมีสัญญาณเส้น Wi-Fi อินเทอร์เน็ตมาด้วยนะฮะตรงนี้ มีเพื่อนบ้านนะแปลงนี้ เพื่อนบ้านเยอะเลย ถนนเข้าออกนี้สะดวก นี่ ท่านใดไม่เคยเห็นแมลงทับเอาไปแล้วเดี๋ยวธาราเอาให้ดู นะครับความอุดมสมบูรณ์ ของที่นาแปลงนี้นะครับ นั่นมัน ไม่จอดนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ทำนานะครับตรงนี้ ที่ตรงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณ1เมตร 1 เมตรเขาขูดทำนานะครับตรงนั้น ด้านหน้าธาราเนี่ยนะฮะจะ กว้างกว่า ด้านหลังนะด้านหลัง จะสโลปเข้าหากันนะครับด้านหน้ากว้างข้างหลังแคบ การเดินทางเข้าออกสะดวกนะไม่มีทางลูกรังนะครับมีคอนกรีต และก็ ลาดยางนะมาถึงตรงนี้ เข้าไปนี่ก็มีหมู่บ้าน15 ไร่ 2 งาน 6 ตารางวา ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ตรงนี้เราขายยกแปลง6.5 ล้านนะครับ6,500,000 บาท นะครับธรรมดานะครับที่นาก็ต้องต่ำกว่าถนนนะครับ เพราะว่าจะต้องเก็บน้ำ ไว้เลี้ยงข้าวนะครับให้เจริญเติบโต ข้าวนี้ขาดน้ำไม่ได้นะครับถ้าขาดน้ำนี้ยากขึ้นแทน นะครับตรงนี้ด้านหน้าแปลงนะครับเป็นที่เขาถมไว้เรียบร้อย สภาพแวดล้อมข้างๆตรงข้ามเลย แนวเขตมาจนถึงนี่ครับแนวคันนาตรงนี้ เนี่ยตรงดิ่งยาวไปเลย เนี่ยครับความอุดมสมบูรณ์มะระขี้นกนะฮะ มะระขี้นกนี่ก็สามารถที่จะเอาไป กินกับน้ำพริกทำอาหารได้นะตรงนี้ ผักบุ้งก็มี แต่หญ้าจะขึ้นรกไปหน่อยนะฮะทาราไม่เดินไปนะครับตรงนี้ ตรงนี้ครับห่างจากตัวจังหวัดนครนายกประมาณ20กิโลเมตร นะศูนย์ราชการจังหวัดนครนายกก็ประมาณ18กิโลเมตรนะ ตรงนี้ และก็ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอบ้านนานะฮะ19กิโลเมตร19กิโลเมตรนะฮะห่างจากถนนหมายเลข305นะ ถนนหมายเลข305นี่ก็เป็นถนนเส้นจาก อำเภอองครักษ์นะครับตัดเข้ามา เป็นเส้นหลักในการเดินทางมาจังหวัดนครนายกเลยนะฮะโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านครนายกครับจปรตรงนั้น นะถนนเส้นหมายเลขนี้นะครับ305ซึ่ง บริเวณถนนเส้นนี้นะฮะ ด้านข้างฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะฮะ ก็จะมีร้านบะหมี่โหน่งนะครับตรงนั้น บะหมี่โหน่งนะครับบะหมี่เกี๊ยวของโหน่งช่าช่าช่านะครับตรงจากตรงนี้ไปประมาณ10กิโลเมตรนะครับถึงร้านบะหมี่โหน่งนะฮะ10กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากอบต.นะฮะ อบต.บางอ้อประมาณ5กิโลเมตรเท่านั้นเองตรงนี้ นะ เพื่อนๆได้ยินเสียงปลากระโดดน้ำไหมฮะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ยครับ ถ้าทำนานะ ถ้าไม่ทำนานี่ก็มีแต่หญ้านะครับ ตรงนี้ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ60 กิโลเมตรนะ60 กิโลเมตรถึงที่ตรงนี้เลยนะครับ ห่างจากถนนหมายเลข305นะครับประมาณ8กิโลเมตร นะออกจากตรงนี้ออกไปนะ8กิโลเมตรแล้วก็จากรังสิต ฟิวเจอร์พาร์คมานะฮะก็ประมาณ60กิโลเมตรเท่านั้น บริเวณข้างเคียงนะครับปลูก ไม้ผลไม้พวกมะดัน มะยงชิดพวกนี้นะครับ แปลงนี้ก็เหมาะพัฒนานะครับเป็นสวน ผลไม้ได้นะครับสวนมะพร้าว น้ำนี่เราสามารถที่จะสูบจาก แม่น้ำนครนายกมาใช้งานได้เลยนะ เป็นสวนมะพร้าวสวน มะดันนะครับโคกหนองนาโมเดล นะฮะ โน่นครับบ้านหลังใหญ่เลยนะ ปลูกกลางทุ่งเลยนะครับตรงนั้น ก็เจ้าของเขาขาย6.5 ล้านนะครับยกแปลงราคานี้พร้อมโอนเลย ส่วนราคาถ้าท่านสนใจก็ ต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะครับธาราต่อสายตรงเลย แปลงนี้ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขาย 15 ไร่ 2 งาน 6 ตารางวา ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ราคายกแปลง 6,500,000 บาทตกไร่ละประมาณ 400,000 นะครับ ไร่ละประมาณ 400,000 เนี่ยแนวเขตชัดเจนตรงนี้นะ แต่ก็ต้องทำการรังวัดนะครับถ้าหาหมุดไม่เจอ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมา ขอขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆ ที่รับชมอยู่ขณะนี้ครับมีความสุขความเจริญประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา มีความสุขมากมายครับวันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ